สวัสดีพี่น้อง สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับช่องยายน้อยพลัดถิ่นคือเก่าคือเดิมเลยจ้ะเนาะ เป็นช่องทำกินเองง่ายๆสไตล์ยายน้อยจ้า มื้อนี้ยายน้อยพาพี่น้องมากินหมูจุ่มจ้า อันนี้ก็สิเป็นนั่นหมูหมักไว้แล้วนะจ๊ะเนาะ เป็นน้ำจิ้มจ้า น้ำจิ้มจิ้มจุ่มจ้า ทำเองจ้าแซ่บๆ นี่ก็สิมีวุ้นเส้นนะจ๊ะเนาะ มีเห็ดเข็มแล้วก็เข็มทองแล้วก็ไอ้ผักบุ้งนะจ๊ะเนาะ ผักกาดขาวจ้า แล้วก็มีใบอันนี้เนาะ เอิ้นใบหยังใบเลื่อย น้อยเอิ้นบ่ถูกจ้ะ บ่มีแต่ใบโหระพาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ยายน้อยอันกูสิได้เฮ็ด ว่าสิไปเก็บของเจ้าของก็เลยบ่ได้ซื้อมาจ้า บัดนี้มันมืดค่ำเนาะยายน้อยบ่กล้าไปจ้า มืดค่ำแล้วบ่กล้าย่างไปผู้เดียวเนาะ อันนี้ก็บ่แม่นหม้อแม่นาคเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหม้อหมูจุ่มจ้า กำลังเดือดอยู่พอดีเลยจ้าพี่น้อง เดือดคักเลย มากินกับยายน้อยเด้อจ้าเด้อ มาแซ่บๆนำกันจ้า สวัสดีพี่น้อง มาจ้า มาแซ่บกับยายน้อยจ้า หม้อกำลังเดือดเลยจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า กินหมูจุ่มกับยายน้อยจ้า น้อยก็ได้ใส่หมูลงไปแล้วนะจ๊ะเนาะ มาพี่น้อง พี่น้อง น้องจะเห็นข่อยบ่นี่ข่อยใส่กล้องข้างหน้าบ่ได้เนาะ โทรศัพท์ข้างหน้าข่อยเลื่อมตาข่อยไหม มาจ้าพี่น้องมาแซ่บๆกับยายน้อยจ้า น้ำจิ้มทำเองจ้า น้ำจิ้มเฮ็ดเอง น้ำจิ้มแจ่วฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ยายน้อยฟ้าวเลยบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งว่ายายน้อยเฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ มาจ้าพี่น้อง กินผู้เดียวอีกคือเก่าจ้ะ แซ่บผู้เดียวอีก เสียอย่างเดียวบ่มีใบโหระพาจ้ะ บ่กล้าไปเก็บจ้ะพี่น้อง มืดค่ำแล้วยายน้อยย้านจ้า <laughs> ย้านโจรจ้าพี่น้องจ้า ย้านโจรกลับใจ <laughs> เว้าเล่นพี่น้องเอ้ย บ่ได้เว้าก็บ่ได้หัวนะพี่น้องเนาะ กลับไปบ้านนอกก็ม่วนพี่น้องบ่อยากฮอดสิกลับมากรุงเทพเนาะจ้ะเนาะ มาติดตามยายหน่อยไวๆเด้อยายหน่อยก็สิได้ มีรายได้เนาะกลับไปอยู่บ้าน <laughs> พี่น้อง แฟนยายหน่อยบ่อยู่เด้อจ้าแฟนยายหน่อยเฮ็ดงานกลางคืนจ้ะ เข้ากะกลางคืนจ้า แฟนยายหน่อยเป็น รองปลัดอำเภอเด้อจ้ะเด้อรปภ.จ้า <laughs> แม่นธรรมดาเด้แฟนยายหน่อยเป็นข้าราชการมาเด้ <laughs> รองปลัดอำเภอ รปภ.เข้ากะกลางคืนจ้า แซ่บ แซ่บคักพี่น้อง น้ำกับน้ำ เสียงอันนี้ว่าแม่นเสียงหยังเด้อพี่น้องเสียงพัดลม โต๊ะก็น้อยเนาะ มาพี่น้อง FC ใหม่เก่า ผู้ติดตามใหม่ก็ได้เนาะ มาแซ่บๆกับยายหน่อยได้อจ้ะเด้อกินหมูจุ่มกับยายหน่อยจ้า มื้อใดก็ผู้เดียวคือเดิมคือเก่า พี่น้องมาจ้ะ ทั้งกินอันนี้ทั้งห่อนนี่พี่น้อง มานั่งผิงไฟเอารถ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อผู้ที่เข้ามารับชมคลิปยายน้อย เข้ามากดติดตาม ให้ยายน้อยเนาะจ้ะเนาะ ยายน้อยก็บ่มีคำใดสิเว้านะขอบคุณมากๆค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆมารับชมแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้ยายน้อยเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ น้อยก็สิไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ตอบคอมเมนต์ช้าพี่น้องก็อย่าฟ้าวเครียดเด้อพี่น้องเด้อยายน้อย ค่อยมีเวลาปานใดแต่ว่าช่วงนี้ก็ มีเวลาอยู่ก็สิฟ้าว ตอบคอมเมนต์พี่น้องเนาะจ้ะเนาะ มาจากบ้านท่านจะมีงานพี่น้องเอ้ย อยู่ บ้านนอกก็ร้อนคือกันพี่น้องแต่ก็ร้อนมีความสุขนะจ๊ะเนาะก็อยู่กับพ่อกับแม่กับลูกกับเต้าเนาะ มีความสุขอีกแบบหนึ่ง กินบ่เบิดดอกพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เราขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ยายน้อยต่อไปด้วยจ้า กดมักกระดิ่ง เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้จ้าสวัสดีค่ะ